สวัสดีครับ ผมสมพรนาโนวัตเทคนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีทำน้ำให้กลายเป็นน้ำที่มีโครงสร้างกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็กนะครับ การที่จะทำให้น้ำมีโครงสร้างกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็กนะครับ ผมจะให้ ผู้ชมนะครับมารู้จักกับแร่ตัวหนึ่งก่อนนะครับ แร่ตัวนี้ชื่อว่านาโนเซรามิกบอลนะครับ เราให้ดูในภาพนะครับ แร่ตัวนี้ผมนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีนะครับ โดยบริษัทที่ชื่อว่าคิโยซิกิ เมื่อผมได้นำแร่นี้เข้ามานะครับ แร่ตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษเป็นเทคโนโลยีที่เขาได้พัฒนา นั่นก็คือว่าเมื่อเรานำน้ำที่สะอาดผ่านแร่ตัวนี้ แร่ตัวนี้จะปล่อยพลังงานออกมา สาม ชนิด ชนิดแรกเราเรียกว่าพลังงาน far infrared far infrared จะทำจะไปกระแทกผิวของน้ำนะครับ กระแทกอณูของน้ำทำให้น้ำเนี่ยมีโครงสร้างกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็ก พลังงานที่สองที่ปล่อยจากหินแร่ตัวนี้ก็คือพลังงาน negative ion พลังงาน negative ion เป็นพลังงานธรรมชาตินะครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ทำให้เรารู้สึกสดชื่น พลังงานนี้ก็จะถูกปล่อยออกมาจากหินแร่ตัวนี้เหมือนกัน แล้วหินแร่ตัวนี้ก็จะทำให้น้ำมี negative ion ออกมา ไปกระแทกกับผิวน้ำนะครับทำให้น้ำดูดซึมพลังงาน negative ion และพลังงานสุดท้ายเขาเรียกว่าพลังงาน magnetic นะครับ หรือพลังงานแม่เหล็กนะครับ ที่ปล่อยออกจากหินตัวนี้นะครับ เพื่อจัดเรียงโครงสร้างกลุ่มโมเลกุลของน้ำไม่เพียงขนาดเล็กแล้วก็ยังมีระเบียบ เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำน้ำที่สะอาดผ่านแร่นาโนซิบอผมจึงเรียกน้ำตัวนี้ว่าน้ำนาโน หรือน้ำที่มีโครงสร้างกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็กที่ได้รับพลังงานสามชนิดนี้เข้าไป เมื่อน้ำชนิดนี้เราได้เอามาดื่มนะครับ จึงมีผลดีต่อสุขภาพของเรานะครับ ใครอยากรู้ว่าน้ำนาโน หรือน้ำที่มีโครงสร้างกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็กดีต่อสุขภาพของเราอย่างไรให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับคนที่ได้ดื่มน้ำนาโน จะพบว่าหลังจากดื่มน้ำนาโนไปสักพักหนึ่งสุขภาพของเราจะรู้สึกแข็งแรงขึ้น สดชื่นขึ้น ร่างกายผิวพรรณดีขึ้น และผมอยากให้ผู้ชมลองพิสูจน์ดูนะครับ ให้กลับมาดื่มน้ำนาโน หรือน้ำที่มีโครงสร้างกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็ก จะพบว่าร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น อย่าลืมนะครับว่าในร่างกายของเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ถ้าเราได้น้ำที่ดีสุขภาพเราจะดีอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ